คำพาดหัวเนี่ยมันจะต้องดูแรง คุณคงเคยได้ยินคำนี้มาแล้ว แต่บางคนสงสัยว่ามันแปลว่าอะไรวะเควิน คือคอนเซปต์ง่ายๆ คือเวลาที่เราจะตั้งชื่อคลิปใช่ไหมครับ เราจะต้องมีวิธีการตั้งชื่อคลิปหรือเขียนหัวข้อคลิปแบบนี้เพื่อทำให้คนรู้สึกสนใจ และเขาก็จะบอกคุณว่าจะต้องทำพาดหัวให้มันดูแรง ด้วยความที่ตัวผมเป็นคนที่เรียนอักษรจุฬามานะ <laughs> ทุกอย่างผมต้องมีการนิยาม ผมจะอธิบายให้คุณฟังว่าคำว่าแรงหมายถึงว่าพาดหัวของคุณอ่ะจะต้องมีความหมายในเชิงลบ และเป็นน้ำเสียงหรือเป็นคำที่ทำให้มันดูแบบดูด้านลบดูไม่โอเคนะครับ เช่นถ้าผมบอกว่าวิธีการทำยังไงให้มีเงินล้านแบบนี้คือมันเฉยๆนึกออกไหมแต่ถ้าผมบอกว่าถ้าคุณไม่ทำวิธีการนี้ คุณเจ๊งแล้วไม่มีทางได้เงินล้าน เห็นไหมมันดูแรงเพราะอะไร เพราะมันเป็นการพูดในเชิงลบ มันเป็นการพูดในเชิงไม่ดี พาดหัวแบบนี้มันจะดึงดูดความสนใจให้คนเข้ามาดูคลิปคุณ บางคนบอกว่าแต่พี่เป็นคนดีอะใช่ไหมพี่ไม่ได้อยากพูดอะไรที่มันไม่ดี ไม่จำเป็นนะครับ พาดหัวคุณคุณตั้งชื่อแบบในเชิงลบ เพื่อทำให้มันดึงดูดคนเข้ามา แต่สุดท้ายเวลาคุณมาพูดให้เขาฟัง คุณก็พูดในด้านบวกว่าจะทำยังไงให้มีเงินล้าน คือหมายถึงกลับพูดเป็นด้านบวกแทนอะเพราะฉะนั้นประเด็นหลักๆที่จะบอกคือพาดหัวแรงหมายถึงว่ามันจะต้องเป็นข้อความเชิงลบ หรือข้อความเชิงไม่ดีที่กระตุ้นให้คนอยากเข้ามาดู ผม Kevinteerasak ขอบคุณครับ